โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน One Day with Kevin ในช่วงของลองดูเผื่อดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าตัว Rapid Antibody อ่ะ Rapid Antigen Test นะครับ หรือตัวชุดตรวจโควิดแบบเร่งด่วน ซึ่ง ผมได้มันมาในราคา ศูนย์จุดเก้าห้า ยูโร หรือ สามสิบเจ็ด บาทเมืองไทยนะครับ นี่คือราคาของมันนะฮะ ซื้อมา สองชุดนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาจากที่เยอรมันนะครับ ใช้ในการตรวจหาเชื้อโควิดแบบเร่งด่วนนะครับ ว่าเราติดเชื้อหรือไม่ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายให้เพื่อนๆฟังโดยคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าในการตรวจหาเชื้อโควิดปัจจุบันนี้มันจะมีอยู่ สอง วิธีใหญ่ๆ นะ ถ้าผมจะเข้าใจไม่ผิดก็คือจะมี อาร์ ที พี ซี อาร์ test นะครับผม หรือ Real Time Polymerase Chain Reaction นั่นก็คือการตรวจแบบเร่งด่วนที่ศูนย์ตรวจต่างๆ แล้วเขาก็จะใช้ไม้แหย่เข้าไปในจมูกนะครับ และช่องคอแล้วแต่ที่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาผลไปวิเคราะห์ในห้องแลบ ซึ่งจะใช้เวลา สองถึงสาม วัน ซึ่งจะได้ผลออกมา ส่วนตัวนี้ ที่ปัจจุบันนี้นะครับ ที่เมืองไทยทางองค์การอนามัยใช่ไหม ของอย.ของไทย ก็คืออนุมัติแล้วว่าให้ใช้แบบ real time ให้ใช้แบบ rapid antigen test ตัวนี้ได้ เพราะเนื่องจากว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในปัจจุบันนี้มีค่อนข้างเยอะแล้วเราต้องรอคิวนานในการทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ test นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ มันคือ การตรวจหาตัวแอนติเจน ก็คือการตรวจหาเชื้อแบบเร่งด่วน ซึ่งมันจะให้ผลได้ ค่อนข้างดี แต่ก็ยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่สำหรับคนที่จะใช้ชุดนี้ได้นะครับ ก็คือว่าต้องได้รับเชื้อมาแล้ว ห้าถึงสิบสี่ วัน ถึงจะสามารถแสดงผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือว่ามันไม่สามารถตรวจจับเชื้อที่มีปริมาณอยู่น้อยๆได้ ดังนั้นชุดตรวจตัวนี้เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่มีความเสี่ยงไปอยู่ในจุดเสี่ยง หรืออยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อแล้วนะครับ และต้องการที่จะตรวจหาผล โดยเร่งด่วน โดยไม่อยากจะเสียเงินเยอะในการไปตรวจแบบ พี ซี อาร์ test ซึ่งใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท ที่ผมเช็คมาใน เว็บไซต์ในเมืองไทยนะตอนนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวคิดตัวนี้นะครับ ที่เมืองไทยก็จะขายอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท โดยองค์การอนามัยเหรอ โดย โดยกรมอะไรของเมืองไทยนี่แหละ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ได้ราคานี้มาได้อย่างไรทำไมแพงจังเลย แต่ anyway อาจจะชุดตรวจคนละยี่ห้อยี่ห้อ หรืออะไรยังไงก็ตามก็แล้วแต่ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นบริษัท lepu medical นะครับ ตรงนี้ให้ดูได้เลย หาซื้อได้ง่ายได้มากตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายยาหรืออะไร ก็เอาไว้ให้ดูเผื่อว่าเพื่อนๆไปเจอ พ่อค้าแม่ค้าคนไหนนะครับ ที่มีขายชุดตรวจแบบนี้แล้วขายในราคาที่ เอ่อค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะได้ทราบว่าต้นทุนมาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็อยากจะฝากถึง คนที่สามารถเข้าถึงชุดตรวจพวกนี้ได้นะครับ แล้วเอามาขายในราคาที่ค่อนข้างสูงเกินไป มันเป็นสินค้าหรือมันเป็นสิ่งของที่ค่อนข้างจำเป็นในตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่รองเท้าแบรนด์เนมหรือว่าเสื้อผ้าของที่ไม่จำเป็นเป็นของที่ unnecessary อันนี้คือเหมือนในเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่นะครับ เป็นเหมือนยารักษาโรคเป็นสิ่งที่จำเป็นในตอนนี้ ถ้าคุณคุณเหล่านั้น ต้องการค้ากำไรเหมือนตอนที่กักตุนหน้ากากหรืออะไร ขอให้คุณทุกคนนะครับ มีความสุขกับกำไรที่ได้จากที่เขาต้องเอาเงินตรงนี้นะครับ มาซื้อชุดตรวจ แทนที่เงินส่วนต่างตรงนั้นเขาจะเอาไป เลี้ยงดูครอบครัว หาซื้ออาหารให้ลูกๆ ให้พ่อแม่ให้พี่น้องญาตินะครับ เนื่องจากว่าเขามีความเสี่ยงติดโควิด หรือใดๆ แล้วไม่สามารถไปทำงานได้ ขอให้มีความสุขกับส่วนต่างตรงนั้นนะครับ Anyway เรามาลองรีวิวกันดูดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวแกะออกมาเลยอ่ะ ซึ่งชุดตรวจตัวนี้นะครับก็ ผลิตจากที่ประเทศจีนนะครับผมแล้วก็นำเข้าแล้วก็ได้รับการรับรองจากตัวยุโรปแล้วก็คือ สิ่งแรกที่เราต้องดูเลยก็คือว่า วันหมดอายุของเขาตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีอายุตัวนี้นะครับ ผลิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และหมดอายุวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือมีอายุการใช้งาน หนึ่ง ปีหกเดือนเนาะ โอเค สิ่งแรกที่ออกมานะครับ ก็คือตัวนี้ เจ้าไม้ปั่นจมูกนะครับ ที่เรา คุ้นเคยสำหรับใครที่เคยตรวจมาแล้วนะครับสำหรับเจ้านี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาให้ดูนะ แต่ว่าตรงเนี้ย มันจะมีข้อ ก็คือว่าเป็นตัวระยะเลเวลว่าเราจะต้องแยงเข้าไปในจมูกลึกขนาดไหนนะครับ ซึ่งแล้วแต่ยี่ห้อเลยว่าจะเป็นอะไรอ่ะอันนี้คือชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่สองก็คือตัวนี้ เป็นถาดในการหยดตัวเชื้อสารคัดหลั่งของเราก็คือตัวจากจมูกของเราเนี่ยเข้าไปนะฮะ ซึ่งถ้าของของที่เมืองไทยนะครับเขาจะเป็นแบบเหมือนตัวตรวจว่าตั้งครรภ์ไหมอะไรแบบนี้แต่อันนี้เดี๋ยวลองเดี๋ยวค่อยฉีกมาให้ดูสอง สามอ่ะอันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ และตัวที่สี่ก็คือน้ำยาในการเป็นเอ่อ solution ในการ dilute ตัวนี้แล้วก็เพื่อที่จะ ให้ ตัวเชื้อเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับตัวฐานตรวจนะครับโอเค ของมีครบสี่อย่างแล้วนะเดี๋ยวผมจะต้องทำความสะอาดโต๊ะของเราก่อนสำหรับหลังจากเราตรวจเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำให้แยกถุงไว้ให้ด้วยก็ตอนนี้อยู่ในยุคที่เราจะต้องช่วยเหลือกันเองอะเนาะทั้ง ประชาชนทั้งหลายนะครับฉีดเข้าไปที่มือ ก็งงเหมือนกันว่าเออมาถึงจุดนี้ได้ยังไงใจจริงผมอะอยากจะหาซื้อชุดตรวจเนี้ยจากใจเลยนะแล้วก็ เอาไปแจกเอาไปให้คนที่เมืองไทยแต่ว่าด้วยความที่ว่าชุดตรวจเนี้ยเขาก็ ที่เยอรมันเนี่ย จำกัดจำนวนในการซื้อแต่ที่เยอรมันเองเนี่ยเขาก็คือส่งชุดตรวจตัวเนี้ยเข้าไปให้ที่บ้านฟรีเลยทุกครัวเรือนนะครับไม่ต้องเสียเงินซื้อ สามถึงสี่ร้อย บาทใดๆอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า อืม anyway โอเคชุดตรวจนะฮะ ซอง แล้วก็น้ำยา ตอนนี้คือตัวผมอ่ะ อยู่ที่เมลเบิร์นนะครับก่อนที่ผมจะเข้ามาถึงโรงแรมเนี่ยที่สนามบินเขาก็ทำการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ test มาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผลก็คือ เป็นลบจ้าก็คือไม่มีเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นน่ะก็ปลอดภัยหายห่วงได้แต่เนี้ยผมจะคือด้วยความที่ ไม่สามารถเอ่อยังไงอ่ะไม่สามารถซื้อไปบริจาคหรือไปช่วยเหลือใครๆได้ผมก็เลยคิดว่าวิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดก็คือ อย่างน้อยแบ่งปันความรู้หรือว่าแบ่งปันสิ่งที่ผมได้มาหรือว่าช่องทางนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนกลางคนไหนนะครับที่ เอาชุดมาเพื่อมาการเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับคนไทยด้วยกันเองในราคาที่ย่อมเยาที่สามารถเข้าถึงได้ผมขอขอบคุณอย่างมากเลยนะครับที่ที่ช่วยเหลือเนาะที่ที่ที่สามารถขายชุดตรวจได้ถูกกว่าของรัฐบาลนะครับ อ่า นี่นะครับอันนี้ก็คือตัวชุดตรวจ แต่ว่ามันจะเป็นภาษาเยอรมันแต่ว่าผมใช้แอปในการแปลมาเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดนึงนะครับอ่ะตัวข้างหน้าตรงนี้ดูตรงนี้เลยก็คือถ้ามันขึ้น หนึ่งขีด ก็คือมันเป็นลบก็คือไม่ติดเชื้อนะครับแต่ถ้าขึ้นสองขีดก็คือว่ามีเชื้อนะครับขึ้นหนึ่งขีดไม่ได้แปลว่าไม่ติดเชื้อนะครับอาจจะมีเชื้อน้อยก็ได้ อันนี้ก็คือเอาเอาไว้ไม่ตรวจเวลาเราสงสัยส่วนในด้านหลังตรงนี้นะครับถ้ามันขึ้นขีดพวกนี้ที่ไม่เป็นไปตามที่มันบอกหรือมันไม่ขึ้นเลยก็แสดงว่า ชุดตรวจมีปัญหานะครับให้ใช้ชุดตรวจใหม่ในทันทีโอเคเนาะ ซึ่งในนี้นะครับเขาก็จะบอกวิธีการตรวจหมดเลยว่าเป็นยังไงก็คือ หนึ่งก็คือเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องอ่าดึงแถบตัวนี้ออกมานะครับเป็นแถบเทปเพื่อเอาไว้ในการปิดฝาสองนะครับก็คือการแหย่เข้าไปในจมูกโดยใช้แท่งแหย่ตัวนี้แหย่เข้าไปประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับแล้วก็วนด้านละประมาณห้าครั้งหรือประมาณสิบห้าวินะครับทั้งสองด้าน ข้อที่สามนะครับก็คือให้เราอ่ะเอาตัวไม้เสียบตัวเนี้ย ยัดเข้าไปข้างใต้อันนี้คือฐานตรวจนะครับฐานเข้าไปเสร็จแล้วหยดน้ำยานะครับลงไปประมาณหกหยด นะโดยประมาณแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ระหว่างที่หยดเราก็หมุนไม้ไปด้วยหมุนไม้ไปด้วยแล้วเราก็ปิดไว้แล้วก็รอประมาณสิบห้านาทีเพื่อดูผลของมันว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคนี่คือตัวน้ำยานะฮะแล้วก็เพื่อนๆครับ เวลาเปิดซองตัวนี้นะครับให้เปิดทางด้านที่มันเป็นด้ามนะครับอย่าไปอย่าไปโดนด้านที่มันเป็นตัวคัตตอนบัตนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีการปนเปื้อนติดเชื้อแล้วก็ผลมันอาจจะได้มาไม่แน่นอนพอเราปิดตรงนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นแถบตรงนี้ให้เรารู้ว่าเออโอเคผลออกมาเป็นยังไงนะ อ๋อก็คือแปะดึงเทปออกมาตัวนี้ก็จะเป็นเทปกาวโอเคเข้าใจละเข้าใจละเนี่ยมันนี้ก็จะมีบอกว่า ก้านยาวสองเซนแล้วก็ไม้อีกหนึ่งเซนเป็นสามเซนนะครับผมตรงนี้ก็จะมีวันบอกหมดวันหมดอายุอะไรใดๆต่างๆนะ ตัวนี้เขาก็บอกมาว่านะครับวิธีการแยงให้เงยขึ้นไปแล้วก็เหมือนมองหลอดไฟอะไรประมาณนี้ แย่เข้าไปแล้วหมุนประมาณสิบห้าวินะครับ อ่ะจะเพื่อนๆจะเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้น ว่ามันจะมีก้านเห็นไหมเออว่ามันมีก้านอยู่ตรงประมาณนี้นะครับตัวนี้นะโอเคนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ก้านใหญ่เหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ ก็จะทำการเสียบเข้าไปนะครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเสียบแท่งเข้าไปเสร็จแล้ว เราก็จะโอ้น้ำตาไหล เราก็จะบีบน้ำยาตัวนี้นะครับ นี่คือตัวน้ำยานะ โอเค บิดหัวมันนะครับ หยดลงไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าแถมไปเลยห้าหยดนะ โอเคเสร็จแล้วก็จะทำการปิดฝานะครับ แค่นี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็รอสิบห้านาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเนี่ยเหมือนมันก็เริ่มไหลขึ้นไปละ ตัวน้ำยาตัวเนี้ย ขึ้นก็น่าจะขึ้นไปถึงขีดแล้วก็อย่างที่บอกนะครับถ้ามันเป็นลบ ถ้ามันขึ้นขีดด้านบนแสดงว่าเป็น negative ก็คือ มีโอกาสไม่ติดเชื้อเนาะแต่ถ้าเป็นบวกถ้าเป็นสองเส้นนี้ก็คือบวกมีก็คือว่ามีเชื้อแน่นอน ในตรงนี้จะบอกว่าใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับแล้วก็ไม่เกินยี่สิบนาที นี่นะครับ ขึ้นหนึ่งขีดแล้วนะ อย่าขึ้นขีดสองนะ ขึ้นขีดสองนี่บ้งเลยนะ บ้งกันแล้วไม่ได้เด้อ ไม่ได้เด้อ บอกเลยเด้อ อ่ะ ระหว่างรอก็มานั่งคุยกันเนาะ คือ มีเรื่องจะเล่าด้วย คือตัวผมอะ เนี่ยวันเนี้ยเพิ่ง land ลงมาเพิ่งมาถึงที่เมลเบิร์นใช่ปะ ก็มีรุ่นน้องอะเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันที่ที่ที่บริษัทผมนี่แหละ แล้วเขาก็ลาออกเขาก็กลับไปอยู่เมืองไทย เขาก็ไปได้เป็นลูกเรือสายไทยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เออก็ก็คิดว่าทุกอย่างจะปกติโอเคดี ล่าสุดเขาก็ก็พิมพ์มาหาเราก็ถามเราว่าเฮ้ยเธอวันวันที่ห้าเดือนหน้าว่างหรือเปล่าหยุดไหมแล้วก็เอ้ยอะไร feeling คือแบบคือด้วยความที่บริษัทผมเขา rehiring ลูกเรือกลับมาอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยจะกลับมาบินด้วยกันเหรอหรือว่ายังไงนางบอกว่าอ๋อเปล่าจะไปอเมริกาแล้วอะไรประมาณเนี้ย เราก็แซวเล่นๆอะไรเงี้ยไปทำอะไรเธอ ว่าจะไปขายว่าซานเราก็บอกว่าเขาจะไปขายเราขอใบสมัครด้วยสิเดี๋ยวเราไปด้วยว่าเออไม่ใช่พูดเล่นคือนางก็ว่านางจะไปฉีดวัคซีน แล้วนางก็จะไปหาลู่ทางด้วยอะไรประมาณเนี้ย คือ <laughs> ผมว่ามัน มันก็แย่เนาะที่แบบว่าคือคือ คือทุกวันนี้เราต้องแบบคือเราต้องสู้ด้วยตัวเองแล้วอะเราต้องไปแบบคือที่อยู่ในปัจจุบันนี้มันก็มันแย่มากเลยอะอืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนวัคซีนเอ่ยการเข้าถึง การที่เราต้องมานั่งแย่งชิงกันทั้งๆที่มันเป็นสิทธิพื้นฐานที่ผมมองว่า ประเทศอื่นๆก็ ก็ก็ก็ไม่เห็นจะต้องอะไรถึงขนาดนี้เลยอะครับ อย่างผมดูคลิปไวรัลอันนึงไม่ใช่คลิปสิดูคนหนึ่งที่เขารีโพสต์ว่า เอ่อเรื่องการเอ่อที่สหรัฐบริจาควัคซีนไฟเซอร์ไฟเซอร์ให้เมืองไทย แล้วก็บริจาคให้ ประเทศอื่นด้วยนะประเทศอื่นน่ะไม่มีบอกราคานะว่าเออบริจาคจำนวนนี้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ในขณะที่เมืองไทยต้องบอกระบุหมดเลยว่าเออได้มา หนึ่งจุดห้า ล้านโดสมูลค่า สามสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ตก ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์เท่ากับว่าโดสละหกร้อยกว่าบาท เพื่อที่จะให้รู้ว่าถ้าสมมติมาฉีดให้คนไทย เขาจะคิดเงินเราเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย เราก็เลยแบบเออมันต้องช่วยกันป้องกันขนาดนี้เลยเหรอมันมันไม่น่าใช่เรื่องอ่ะผมว่ามัน แย่ แย่มากเลย อะไรก็ไม่รู้อืม แล้วเนี่ยมัน มันใช่หน้าที่ของผมไหมที่ผมต้องแบบว่า เฮ้ย คือมีความอยากช่วยเหลือคนไทยทั้งนั้นที่ไม่ไม่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งใดๆอะไรทั้งสิ้นหรือว่าแบบ อยากจะช่วยอ่ะคือคือ เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามัน ไม่โอเค เราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงดีเนาะ อืมแต่ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับทุกคนก็สู้ๆณจุดๆนี้มันต้องดูแลตัวเองแล้วว่าว่าว่าเราจะ เอาชีวิตรอดไปวันๆหนึ่งได้อย่างไร แต่ก็ไม่อยากให้ ดูแลตัวเองแต่ว่าไปเบียดเบียนสิทธิของคนอื่นหรือว่าอะไรยังไงเหมือนตอนที่ผมติดอยู่เมืองไทยเมื่อปีที่แล้วอะผมก็ ไม่ได้ไม่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ ผู้ประสบอะไรเยียวยาหรืออะไรใดๆที่ต้องได้เงิน สามพัน นู่นนี่นั่นอะไรนะผมไม่ได้เลยผมมองว่า ผมยังได้เงินเดือนกับของบริษัทผมอยู่นะตอนนั้นแล้ว ผมว่าผมเอาสิทธิ์ตรงนี้ให้คนอื่นใช้ดีกว่าคือคืออย่างน้อยเผื่อสิทธิ์ที่ผมที่ผมจะไปเอามามันอาจจะไปตกกับ พี่น้องบางคนที่ที่เขามีความจำเป็นต้องใช้เงินตรงนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเหมือนตัวผมอะผมเริ่มทำงานที่ต่างประเทศผมไม่ได้เสียภาษีไม่ได้เลยแต่ว่าผมซื้อของซื้อของตอนเรียนหนังสืออะไรเงี้ยผมก็เสียภาษีใช่ไหมเราก็มีภาษีนะที่จ่ายตลอดแต่แบบ พอผลตอบรับที่ได้มาพอมีปัญหาปัญหาไม่เห็นทั่วถึงเลยอ่ะ อืมไม่โอเค เนี่ย มันเป็นผลกระทบ real effect ที่แบบมันมันเห็นได้ชัดว่าถ้ามีการบริหารจัดการที่ดี มันคงจะมีอะไรดีๆขึ้นมาอีกเยอะ อืม ไม่งั้นเราคงต้องไม่ต้องเราก็คงไม่ไม่ต้องมานั่งดิ้นรนอะไรขนาดนี้ใช่ไหม ดูดราม่าเนาะ <laughs> โอเค มาดูกัน เหลืออีกสามนาทีนะครับแต่ว่าณตอนนี้ผมว่า ผลให้ดูก็น่าจะเป็นเอกฉันท์ ว่าฉัน ไม่ได้ติด อืมนี่นะครับให้ดูเลยก็คือผลเทสของเขาก็คืออ่ะโอเคเห็นไหมขึ้นหนึ่งขีดนะครับ negative negative แปลว่า ตรวจหาเชื้อไม่พบนะเออไม่ได้บอกว่าไม่เป็น อาจจะเป็นแต่เชื้อยังน้อยอยู่อะไรแบบนี้ดังนั้นชุดตรวจตัวนี้ก็เหมาะสมสำหรับคนที่ ไม่อยากจะเสียเงินเยอะๆนะครับเนื่องจากว่ามีการตรวจแต่ละครั้ง สามพัน บาทมันมันแพงมากเลยแหละเหมาะสมสำหรับใครเหมาะสมสำหรับคนที่ ยังมีความจำเป็นต้องออกไปทำงานไปเลี้ยงดูครอบครัวนะครับและก็ไม่สามารถหยุดงานอยู่บ้านเฉยๆได้เพราะว่าหยุดงานก็ไม่มีเงินเนาะแต่พอไปในพื้นที่เสี่ยงแล้วจะไปตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ test ก็แพงก็แนะนำให้เป็นวิธีนี้นะครับก็คือการใช้ rapid antigen test เนาะอืมซึ่งลองไปหาดูได้นะครับว่ามีหลายยี่ห้อมีหลายยี่ห้อหรือว่าหลายผู้ขาย บางที่ก็สองร้อยกว่าบาทก็เจออ่ะผมก็ไปหาเจอมาก็ราคาถือว่ายังสู้ได้แต่ก็ต้องคือด้วยชุดตรวจตัวนี้มันต้องใช้ในการตรวจซ้ำเรื่อยๆต้องดูทุกๆห้าวันสิบวันสิบห้าวันอะไรประมาณนี้ โอเคก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับจริงๆจากใจเลยว่าช่วยเหลือกันเนาะสู้ๆกันต่อไปมัน มันคงไม่ได้จบง่ายๆหรอกเจ้าตัวโควิดตัวเนี้ย บอกเลยเพราะว่ายอดวันนี้ก็ขึ้น ซะแบบ หมื่นห้า หมื่นสี่ หมื่นห้า อะไรประมาณนี้ ระวังตัวให้มากๆนะครับ ยังไงก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ ถ้าผมสามารถช่วยเหลือได้ ผมก็จะพยายามช่วยเหลือให้ได้เต็มที่ที่สุดในในวิธีที่ผมจะสามารถช่วยเหลือและทำได้เนาะ ยังไงวันนี้ตัวผมก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ กับช่วงลองดูเผื่อดี ตัวนี้ดีจริงครับ Rapid Antigen Test มีโอกาสไปหาซื้อมานะครับ ถ้าผมสามารถหาได้เดี๋ยวผมจะหามาให้เพื่อนๆเนาะ ไว้ช่วยๆเหลือกัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สู้ๆนะเธอ ไม่มีเชื้อ